สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอกับทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับและเหมือนเดิมครับตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่เนี่ยจะมาจาก3ประเทศเลยครับโดยคู่แรกเราไปดูที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อนเป็นเกมเปิดฤดูกาลนะครับในเวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับ 6 โมงเย็นนะครับไปดูซันเดอร์แลนด์ครับแมวดำครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโคเวนทรีซิตี้ครับ โดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยต้องย้อนถึงปี 2020 นะครับ เป็นโคเวนทรีเอาชนะ 1-0 ครับ ไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับซันเดอร์แลนด์ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับ เกมล่าสุดเสมอทางฮาร์ตลีพูลมา1-1 ครับในเกมอุ่นเครื่องนะครับ ส่วนทางโคเวนทรีต้องบอกว่าฟอร์มดีเลยนะครับ ชนะมา 5 เกมติดครับ เกมล่าสุดเอาชนะปอร์ตมัธมา 2-0 ครับ ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ วันนี้ซันเดอร์แลนด์เนี่ยตรงกลางจะมีทางแจ็คคลาร์กปั้นเกมครับ หน้าเป้าจะเป็นทางรอสจวตครับ ส่วนทางโคเวนทรีตรงกลางคาลัมโอฮาเร่ครับหน้าเป้าจะเป็นทางแมทธิวก็อดเดนครับก็ต้องบอกว่าซันเดอร์แลนด์อุ่นเครื่องไม่ค่อยดีนะครับแพ้มา 3 จาก 5 เกมหลังสุด แล้วก็ชนะแค่เกมเดียวนะครับแนวรับเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงหลังๆดูรั่วๆนะฮะในช่วงอุ่นเครื่องต้องมาเจอโคเวนทรีที่อุ่นเครื่องโหดหรูมากนะครับชนะมา 6 เกมติดนะครับบอกเลยว่าวันนี้ความมั่นใจมาเต็มๆครับแม้ว่าจะมาเป็นทีมเยือนแต่มองว่าโคเวนทรีกำลังมั่นใจครับน่าจะดีพอจะบุกมาเชือดซันเดอร์แลนด์ได้ถึงบ้านคู่นี้ผมมองว่าซันเดอร์แลนด์อาจจะไม่มีแต้มเลยครับคู่นี้ผมมองว่าโคเวนทรีจะชนะ1-0ครับคู่ที่2เราไปที่สกอตติชพรีเมียร์ลีกกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะฮะเป็นเกมเปิดฤดูกาลนะครับกลาสโกเซลติกครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอาเบอร์ดีนครับเดี๋ยวคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเซลติกเอาชนะ3-2นะครับ ไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับเซลติกชนะ 2 เสมอ 3 ไม่มีแพ้นะครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องเอาชนะนอริชซิตี้มา2-0ครับส่วนทางอาเบอร์ดีนคล้ายๆโคเวนทรีครับชนะมา 5 เกมรวดเลยนะครับเกมล่าสุดเอาชนะเรดโรเวอร์สมา3-0เป็นอุ่นเครื่องเหมือนกันนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันนะครับวันนี้เซลติกคู่หน้าจะเป็นทางเจมส์ฟอเรสต์ครับกับทางเคียวโกะฟูรุฮาชิครับกองหน้าชาวญี่ปุ่นครับส่วนทางอาเบอร์ดีนจะมีทางโจนาธานเฮครับปั้นเกมครับหน้าเป้าจะเป็นทางโบยานมิออฟสกี้ครับก็ต้องบอกว่าเซลติกเนี่ยระดับแชมป์เก่านะครับได้เปิดฤดูกาลในบ้านแบบนี้ต้องเน้นที่สุดแน่นอนต้องเอา 3 แต้มเท่านั้นครับต้องมาเจออาเบอร์ดีนที่อุ่นเครื่องดีมากๆนะครับชนะมา 5 เกมติดแต่ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของพวกเขาเนี่ยยังเป็นรองค่อนข้างจะเยอะคู่นี้ผมมองแล้วไม่น่าจะมีอะไรพลิกครับเซลติกผมมองว่าจะเปิดบ้านเอาชนะอาเบอร์ดีนไปในท้ายสบายๆ2-0ครับคู่สุดท้ายเราไปที่ซุปเปอร์คัพที่ฝรั่งเศสกันนะครับในเวลาตี 1ตรงเล่นที่สนามกลางนะครับวันนี้เปแอสเชครับในฐานะแชมป์ลีกเอิงวันนี้จะเจอกับทางน็องนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นน็องเอาชนะเปแอสเช3-1ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเปแอสเชเนี่ยอุ่นเครื่องในแถวเอเชียครับก็ชนะมา 5 เกมติดนะฮะเกมล่าสุดเอาชนะกัมบะโอซาก้า6-2ครับส่วนทางน็องชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดแพ้กับทางแรนส์1-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้แปเชข้างหลังจะมีทางสเกลรามอสครับตรงกลางเลโอเนลเมสซี่โดยหน้าเป้าจะเป็นทางเนย์ม่าร์ครับส่วนทางน็องเนี่ยข้างหลังจะมีทางนิโคล่าเปาลัวครับตรงกลางลูโดวิชบลัสนะครับปั้นเกมหน้าเป้าจะเป็นทางมุสตาฟาโมฮัมเหม็ดครับ ก็ต้องบอกว่าเปแอสเชแชมป์เก่าเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงทีมไปพอสมควรตั้งแต่ระดับบริหารเลยนะครับแล้วที่สำคัญวันนี้เอ็มบัปเป้ติดโทษแบนด้วยลงสนามไม่ได้ แต่ว่าคุณภาพของเขาก็ดูยังไม่ตกลงไปมากนะครับดูไปที่ตัวผู้เล่นต้องมาเจอกับน็องต์ที่มาในฐานะแชมป์เฟรนช์คัพนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยสร้างรอยแค้นไว้ให้เปแอสเชในเกมที่แล้วที่เจอกันเกมล่าสุดเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เจอเขี้ยวใส่สุดๆแน่คู่นี้ผมมองว่าเปแอสเชดูแล้วภาพรวมน่าจะผ่านได้ครับคุณภาพยังไม่ลดลงเท่าไหร่น่าจะเอาชนะน็องต์คืนด้วยสกอร์เดียวกัน3-1ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้ครับคู่แรกที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับซันเดอร์แลนด์จะเปิดบ้านเปิดฤดูกาลแพ้กับทางโคเวนทรี0-1ครับคู่ที่2ที่สกอตติชพรีเมียร์ลีกครับเซลติกน่าจะเจองานไม่ยากครับน่าจะเอาชนะอาบดินสบายๆ2-0และคู่สุดท้ายครับซูเปอร์คัพฝรั่งเศสด้วยคุณภาพที่เหนือกว่าผมมองว่าเปเชจะเอาชนะน็องต์ได้3-1ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับจะขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ